เดี๋ยวจะ test ระบบ 4K ครับ 60 frame rate นะ ว่าอัพโหลดลง YouTube แล้วเนี่ย มันจะได้ความละเอียดอยู่ที่เท่าไหร่นะ เพราะเมื่อก่อนอัพโหลดลง YouTube ก็ได้แค่Full HD ครับ 1080p นะ แต่ตอนเนี้ยเราอัปเรตเป็น 4K ไม่รู้ว่าจะได้ไหม เดี๋ยวคลิปนี้จะ ลองตัดต่อดูครับ ก็ ลองขับรถเล่นดู แล้วก็ใช้ เป็นคลิปไปตัดต่อ test ระบบ 4K กันครับ เย็นๆครับ ยังไม่ถึงเวลานอนเราก็ ไม่ อยู่บ้านนะ เราก็ขับรถออกไปเที่ยว ระบบ GPS ยังไม่ได้ทดลองนะ เพราะว่า กว่า GPS ตรงนี้น่า ขึ้นวงกลมเลยฮะ ลองแวะดูนะตรงนี้ อ๋อเขาปล่อยน้ำครับ ถ้าน้ำแบบเนี้ย มีปลากระสูบนะครับ เดี๋ยวลองไปดู